เหมือนจะไม่ให้แล้วนะทุกคน เอ้ยยังได้เสืออยู่ กี่ตัวสิบสองตัวขออีกได้ไหมเออเอาว่ะ เอาว่ะ
Preview.
คำเตือนคลิปนี้ทำไว้เพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะน้องๆหนูๆอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมในช่องสล็อตตัวแตกนั่นเองเอ้ยผมจะเนิร์ดทำไมเนี่ยเออวันนี้เราอยู่กันในเกม Buffalo Win เงินรางวัลกระทิงขวิดอะไรวะนะ เออเกมจากค่าย pg นะครับผม วันนี้ผมมาที่ทุน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทมีเศษด้วยไหม ฟีเจอร์มีซื้อฟีเจอร์นะครับผมเกมนี้แล้วผมจะซื้อไปที่ สามพัน บาทซึ่งตังค์ไม่พอนะเออ กดเป็ดสามสิบบาทไปก่อนแล้วกัน นี่เอาว่าเอาว่า ซื้อโอ้โหไม่ถึง โอ้โห นี่ผมเล่นเป็นเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีเป๊ะๆเฮ้ยหวังว่ามันจะ ดูแล้วไม่น่าถึง สามพัน นะ ตุ้ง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  เจมาสวยไปต่อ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 แปดตัวไปสิบเอ็ดตัวแล้วไง สิบห้าตัวคูณสอง ก็ได้เท่านั้นแหละ เก้าสิบบาท Free spin Free spin สองอีกที อีกที เออแล้ว free spin เข้าเฉยยังอะไรวะน่า อ้าวไม่ต้องซื้อ สิบหมุน สิบหมุนมาว่าควาย เอาควายอะไรกระทิงเออ วายวายวาย อ้าว หมุนแรกก็ว่าวเลย เก้ามาแล้ว free spin ฟรีฟรียังไง โอ้ไม้ลุ้นเฉย เก้ามาอีกแล้ว เหมือนจะไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย โอ้โห เออยังอยู่วายยังอยู่แล้ว free spin หนึ่งตัวนะ แค่นั้น เจ็ดสิบสองบาท เอาให้ถึงสามพันแล้วกันนะเออผมจะได้ซื้อ free spin สามพันแล้วกันนี่ คิวมาแล้วไงคิวต่อสวยนั่นแหละสวยงาม ต่ออีกสิบตัวแล้วคูณเจ็ด เออคูณแปดไป free spin แถมวายมาวายมาอีกสิบสามตัวอืด โอ้โห เจ็ดร้อยแปดสิบบาท เฮ้ย ว่ามีเงินซื้อฟรีแล้วทุกคน มีเงินซื้อฟรีแล้วแล้ววายมาอีกสวยงาม เจอีกแล้วหรือ เจอีกแล้วหรือ โอ้โห สามร้อยสามสิบ สองหมุนสุดท้ายทุกคนสำหรับ free spin ที่ฟรีจริงๆนะอันนี้ โอ้ย เก้าร้อยเจ็ดสิบสองบาท ฟรีเป็นสองตัวฟรีในฟรีแน่นอนหรือเปล่ายังไงเอ๋ย แม่งไม่ฟรีสุดท้ายสุดท้ายว้าวตามระเบียบ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาท เฮ้ยก็ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะมีเงินซื้อ free spin เฉยเลย อ้าว ต้องซื้อได้แค่ bet สี่สิบบาทนะ สามพันไปดิวะ ไปดิวะ กี่ตัว กี่ตัว สามตัวสิบหมุน สิบหมุนกับสามพันบาทก่อน ตีฟ้าผ่าไปดิวะ หมาป่าเออตัวแพงๆมั้งเถอะ ฉวยฉวย ฉวยงามหมาป่ามาอีกตัว นกฮูก โอ้ยนกอินทรี เออหกร้อยว่ะหกร้อยขาดอีกพันสี่ เฮ้ยสองพันสี่เดี๋ยวนะ สิบกับเก้ามา สิบอีกต่อไป ยังไงต่อวายไหมไม่วาย โอ้แม่งไม่แตกว่ะ แปดหมุนนะทุกคน โอ้ โอ้ น้อยน้อยน้อยอินซีสวยงามสวยงามมาดิ เออสิบตัวแล้วไงต่อเคได้อยู่เคได้อยู่เคได้อยู่ อ้าว สองร้อยสามสิบสองคูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่พันหกร้อยอีกสี่ร้อยคืนทุน เออก็ยังดีก็ยังดี สามร้อยคืนทุน โอ้ย ไม่แตกนะ ไม่แตกให้ผมเลยอ่ะ อืม วายสวย สิบเอ็ด ตัว แล้ววายมา มาป่าดิโอ้โหเก้ายังอยู่ เก้ายังอยู่ โอ้ กำไรแหละแต่น้อยเกิน กำไรพันหก ขออีกขออีก ขออีก ต่อไปต่อไป เก้าสวยงาม คิวหรือเก้าก็ได้ยังไงเป็นวายมาสวย ฟรีจะปินกับวายมา ฟรีในฟรีไปดิวะเก้าต่อสวยงามสิบเจ็ดตัวเข้าให้แล้ว โอ้โหมาสิบเฉยอุ้ยร้อยสี่แปดคูณสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสิบหกบาท ใกล้หมื่นอีกแล้วทุกคนเออ เอ้ยสุดท้ายสุดท้ายม้า ม้าอืมม้ามีอะไรเลย เจ็ดร้อยสิบหกบาท อ้าว อ้าวยังไง ก็ไม่มีอะไร อืม คิว คิว ก็ไม่มีอะไร ตุ้ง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  ขอกดอีกสองทีนะ เฮ้ยหมาป่า โอ้ อิโนยสิ เอ้ย ปีปินปีปินยังไง ก็ไม่มีอะไร เอ้า โหเอ้ยเลขไม่สวยเลย เหมือนจะเหมือนจะไม่ให้แล้วนะทุกคน เอ้ยยังได้เสืออยู่ กี่ตัวสิบสองตัวขออีกได้ไหมเออเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเออสวยงาม สิบแปดตัวคูณสี่ มาอีกเป็นยี่สิบเอ็ดตัวสวย อีกไหมเออยี่สิบสี่ตัวมาเฉยเลยอะไรวะน่ะ โอ้โหยี่สิบแปดตัวว่ะ เฮ้ย ตียี่สิบแปดตัวคูณ เจ็ดเท่าไหร่ สี่พันเก้ากลับมาเฉย โอเคผมขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เฮ้ยนี่มาทุนเท่าไหร่นะสามพันบาทประมาณสามพันนะผมซื้อ scatter ไปทีหนึ่งแล้วก็ เมแมวมาแถมตอนหลังเอ้ยคุ้มค่า แตกมาหมื่นหนึ่งนะเออใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันครับ